3 2 1 เริ่ม โคลงสี่สุภาพ ทำไมโคลงสี่ต้องสุภาพ คำว่าสุภาพในที่นี้หมายถึงไม่มีรูปวรรณยุกต์ มาเริ่มกันที่หน้าแรกเลย เปิดมาก็เจอกับประวัติและความเป็นมาของโคลงสี่สุภาพ โคลงสี่สุภาพจัดเป็นโคลงโบราณอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งกวีสมัยโบราณนิยมมากที่สุด จุดเด่นของโคลงสี่สุภาพคือการบังคับวรรณยุกต์เอกโท ซึ่งเป็นมรดกทางภาษาเมื่ออ่านแล้วจะเกิดความรู้สึกลงตัวมากที่สุด โดยคำว่าสุภาพหรือเสาวภาพ คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เอาจริงๆก็พูดไปแล้วตอนต้นคลิปแหละ โคลงสี่สุภาพปรากฏให้เห็นในวรรณกรรมไทยที่แต่งด้วยโคลงสี่สุภาพออกมา อาทิ ลิลิตพระลอ โคลงนิราศหริภุญชัย เป็นต้น นอกจากนี้ยังนำไปใช้แต่งโคลงเฉลิมพระเกียรติพระนารายณ์มหาราช โคลงนิราศนครสวรรค์ กาพย์ห่อโคลง รวมไปถึงโคลงอักษรสามของพระศรีมโหสถ เมื่อเวลาล่วงมาถึงสมัยอยุธยาตอนปลายได้มีการนำโคลงสี่สุภาพไปแต่งโคลงนิราศพระบาท โคลงนิราศเจ้าฟ้าอภัย และกาพย์ห่อโคลงของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เมื่อเปลี่ยนผ่านมาในยุคสมัยธนบุรีก็ได้นำไปแต่งโคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี และลิลิตเพชรมงกุฎ เมื่อย่างมาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์วรรณกรรมที่ใช้โคลงสี่สุภาพอันมีชื่อเสียงได้แก่โคลงนิราศนรินทร์ ลิลิตตะเลงพ่าย โคลงโลกนิมิต เป็นต้น โคลงโลกนิมิตเป็นคำประพันธ์อีกประเภทหนึ่งซึ่งกวีทั้งหลายนิยมนำมาแต่ง อีกทั้งยังเดินทางผ่านกาลเวลามีการพัฒนามาอย่างยาวนาน จนสร้างฉันทลักษณ์ได้อย่างลงตัว และกลายมาเป็นแบบฉบับซึ่งยึดถือตามกันมาจนถึงปัจจุบัน เปิดมาหน้าถัดไป ฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพ หนึ่งบทจะมี 30 คำ ไม่รวมกับคำสร้อย วรรคหน้าจะมี 5 พยางค์ ส่วนวรรคหลังจะมี 2 เว้นแต่บาทที่ 4 ที่จะมี 4 พยางค์ วิธีจำคือ 5 2 5 2 5 2 5 4 และจำไว้ว่าเพิ่มคำสร้อยได้ที่บาทที่ 1 และ 3 แห่งละ 2 พยางค์ ทั้งหมดจะมี 30 คำ แต่คำที่มีวรรณยุกต์คือ 11 ตำแหน่ง ได้แก่ เอก 7 โท 4 ดังนั้นคำที่เป็นคำสุภาพหรือคำที่จะต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์จะต้องมี 19 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว แผนผังโคลงสี่สุภาพ 1 บทจะมี 2 วรรค และ 1 บทมี 4 บาท 1 บาทจะมี 2 วรรค วรรคจะมีวรรคหน้าที่มี 5 พยางค์ กับวรรคหลังที่มี 2 พยางค์ เว้นแต่บาทที่ 4 ให้มี 4 พยางค์ ตามที่บอกไปข้างต้น ตำแหน่งของเอกจำง่ายๆเลยว่า หน้า 4 2 3 2 หลังบาท 2 1 121 ส่วนโทจะอยู่ติดกับเอกแต่อยู่ข้างหลังเว้นแต่ตำแหน่งโทของวรรคหน้า ที่บาทที่สี่จะอยู่อันสุดท้ายของวรรค แบบนี้ส่วนสัมผัสก็ตามนี้เลย
หากในตำแหน่งที่บังคับสัมผัส แต่ไม่สามารถหาคำได้ ก็สามารถใช้คำตาย จากแม่ กก กบ กด หรือที่เราจำกันว่า กบฏนั่นเอง หรือคำที่ผสมสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา เช่น พระ จะ กะทิ เตะ ทะลุ พก กนก แต่มีอีกวิธีหนึ่งคือการใช้คำเอกโทษและโทโทษแทน เอกโทษคืออะไร เอกโทษคือคำที่เปลี่ยนจากรูปไม้โทมาเป็นรูปไม้เอกแต่ยังคงเสียงเอาไว้ ส่วนโทโทษจะเปลี่ยนจากเอกมาเป็นโท หมายเหตุ คำเอกโทษ โทโทษ ให้ดูที่ผลลัพธ์ ถ้าเปลี่ยนแล้วเป็นเอกก็คือเอกโทษ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นโทก็คือโทโทษ และการใช้เอกโทษโทโทษไม่จำเป็นต้องสนใจความหมาย ขอแค่สัมผัสตรงตามบังคับก็พอ งั้นเรามาดูต้นแบบของโคลงสี่สุภาพกันเลย โคลงที่ว่านั้นก็คือโคลงบทที่มีที่มาจากลีลิตพระลอ ความว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือพี่หลับใหลลืมตื่นฤาพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อ บทนี้สามารถจำและสามารถทำให้เรารู้ถึงโคลงสี่สุภาพได้ทันที เพราะด้วยการแต่งกลอนตามฉันทลักษณ์ที่ถูกต้อง เรามาหน้าถัดไปเพื่อมาดูตัวอย่างโคลงสี่สุภาพ คบกากาหดให้เสียพง คบนกดีขวาคงสนุกด้วย ข้าวต้มราชวงศ์กินอิ่ม แล้วจึงพากันย้วย ญาติเข้าเคหา โคลงโลกนิติจำแลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 ก้านวัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกไร้แสลงดิน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาติศร แกงไก่มัสมั่นเนื้อนพคุณพี่เอย หอมยี่หร่ารสฉุนเฉียบร้อน ชายใดบริพูนพิศวาสหวังนา แรงอยากยอหัดค่อน ยกให้หวนแสวง กาบแหชมเครื่องคาวหวาน ถึงปากดีช่างไร้สาระจริงหนอ ก็อย่าพูดเลยนะพี่น้อง ทุกคำกล่าวเจ้านะใช่ว่าถูกนัก ไปที่ไหนเขาฟ้องอย่าได้พูดเลย จากกนกพล ปานน้อย
สำหรับคลิปนำเสนอโคลงสี่สุภาพก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป